ไม่มีเลยค่ะ ก็จริงๆมันมันเหมือนกับหลาย
เออ
ๆ คนก็ถามว่าแบบคือเพื่อนเพื่อนด้วยทั้งในวงการและนอกวงการก็จะมีการส่งรูปมาให้ดูว่าแบบอุ๊ยขนาดนี้เลยเหรอวุ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆหลายคนก็ถามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาโทรมาบอกเราแล้วว่าจะมีการถ่ายแบบแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนแบบจะมีการถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบทำท่าไหนหรืออะไรเพราะเราก็ไม่ได้อยากรู้อยู่แล้วนึกออกไหมแต่ว่าพอภาพออกมาเป็นแบบนี้เราก็แบบโอเคมันก็สวยดีมันก็ผ่านไปแล้วจะให้เรามีปัญหากันมันก็เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยวุ้นยุ่งมากเลยอ่ะเหมือนแบบวุ้นทำงานเจ็ดวันพี่คริสทำงานเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเวลาที่คุยกันอ่ะไม่อยากคุยเรื่องที่มันเป็นเรื่องอะไรแบบนี้อยากอยากอยากคุยแบบเรื่องที่มันจำเป็นมากกว่าแล้วก็คุยแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวคุยไปคุยมามันก็จะแบบดูไม่
อืม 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 อาๆ อืม อืม อืม
happy แต่จริงๆวุ้นวุ้นโอเคเพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าถ้าไม่โอเคก็คงไม่ไม่โอเคตั้งแต่ไม่ให้ไปตั้งแต่ให้ไปเล่นหนังแล้วแหละแต่ว่า
อืม ไม่เป็นพระเอก อืม
น่าจะเชียร์หนังเขามากกว่าคือแบบเราเราอยู่ด้วยกันเราเป็นคู่รักกันเราก็น่าจะแบบว่า
อืม อืม
support งานของกันและกันมากกว่าเขาก็อธิบายค่ะว่ามันมีอะไรแต่คือคือเราเราก็แบบเราก็ไม่ถึงขนาดแซวนะก็แค่แบบเขาส่งเขาเป็นคนส่งรูปมาให้วุ้นดูก่อนไงเหมือนแบบวุ้นก็เห็นจากคนอื่นแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าพอเขาส่งมาก็ก็ดูแล้วก็มันมันก็มีแค่รูปเดียวที่มันแรงแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมขนาด เอาจริง ๆ ความรู้สึกลึก ๆ เรางอนไหมคะ?
นิดนึงยังไงดีอะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดงอนน่ะมันก็แค่เหมือนแบบคือพื้นฐานวุ้นไม่ได้เป็นคนงี่เง่าเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงวุ้นวุ้นก็เลยคิดว่ามันมันผ่านไปได้ง่ายๆแต่ว่าพอคนถามเยอะๆเขาก็แบบพี่คิดก็บอกเข้มแข็งไว้นะรู้ว่าช่วงนี้มันต้องผ่านอะไรเยอะแล้วก็แบบ
<chuckles> อืม อืม อ๋อเออ ๆ ๆ ๆ
ก็ไม่มีอะไรวุ้นโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้จับตากันไปใหญ่เลยพี่
อ๋อ
พี่วุ้น
<laughs> ก็จริงๆก็ก็แยกย้ายกันทำงานบ้างอะค่ะคือไม่ได้แบบคือเวลามันไม่ได้ตรงกันจริงๆช่วงนี้มันคือเจอกันน้อยมากอะแต่ว่าแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิม
เออ อืม อืม ไม่ แต่ว่าไม่ได้งอน ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้อะไรกันเลยใช่ไหม?
ไม่มีค่ะคือทะเลาะกันก็คงแบบต้องเคลียร์กันให้เสร็จคือไม่สามารถออกมาทำงานได้ถ้าเกิดทะเลาะกัน
อืม อ๋อ